เมื่อเราประคองจิตข้างในไปเนืองๆ รู้สึกที่จิตไปเบาๆสบายๆ แรกๆเราสูดหายใจยาวๆ เราค่อยๆผ่อนลงมาช้าๆสบายๆ เรียกให้ว่าให้รู้จักฐานของจิตก่อน พอสังเกตที่จิตข้างใน ลมหายใจจะยาวจะสั้น แรกๆเราก็รู้ชัดเป็นลมหายใจนั้นที่สูดหายใจยาวๆ แต่พอเรากำหนดรู้ที่จิตข้างใน กำหนดรู้กองลมทั้งปวง ก็ปล่อยให้ร่างกายนี้มันหายใจไปเอง ลมหายใจมันจะค่อยๆระงับไปเรื่อยๆ สิ่งปรุงแต่งร่างกายคือลมหายใจจะค่อยๆละเอียดไปเรื่อยๆ พอลมหายใจละเอียดไปเรื่อยๆสภาวะมันก็จะละเอียดและนิ่งไปเรื่อยๆ แต่เราไม่สังเกตด้วยการบังคับหรือเพ่งจนเกินไป ให้สังเกตพอเราสังเกตไปเนืองๆ บางครั้งจะแน่นบ้าง แสดงว่า เราเพ่งมากไปนิดหนึ่ง มันเลยเป็นการอั้นลมหายใจ พออั้นลมหายใจมันจะอึดอัด พอเราเริ่มอึดอัดนิดนึง ปล่อยให้ร่างกายมันหายใจไปเอง ปล่อยให้ร่างมันหายใจไปเอง แต่เราก็นึกถึงที่จิตไว้เบาๆสบายๆ นึกแค่เบาๆสบายๆ เราไม่ต้องไปวิ่งตามลมหายใจขึ้นมาที่จมูก เหมือนเดินคนเดินเฝ้าประตู มีคนเดินมาเดินเข้าเดินออก เราไม่ต้องวิ่งมองตามไปว่าเขาเดินเข้าไปตรงไหน แล้วออกไปตรงไหน เราเฝ้าอยู่ที่ประตู ใครเข้าออกก็เห็นที่ประตูนั่นแหละ เช่นเดียวกัน ลมหายใจแรกๆมันวิ่งขึ้นไปข้างบน รู้ชัดอยู่ เข้าออกรู้ชัดอยู่ แต่พอเราประคองที่จิตข้างในกำหนดรู้กองลมทั้งปวงแล้ว เราก็เฝ้าอยู่ที่จิตกลางหน้าอกนั่นแหละ ลมมันจะหายใจเข้าหรือออก มันจะหายใจอยู่ตรงจิตนั่นแหละ มันกระทบอยู่ที่จิตเบาๆของมันเอง มันหายใจไปเองของมัน เราไม่ได้บังคับร่างนี้ พอไม่ได้บังคับไม่ได้วิ่งตามเราก็เลยไม่เหนื่อย มันหายใจไปเองของมัน เราเพียงแต่สังเกตอยู่ ชำเลืองดูอยู่ รู้อยู่ข้างใน มันรู้อยู่ไปเองของมัน ความสบายก็เกิดขึ้น ความนิ่งก็เกิดขึ้น เราก็เห็นว่าทั้งความสบายความนิ่งเนี่ย มันเป็นเวทนาที่เกิดขึ้น สิ่งนี้จากที่เราเมื่อยร่างกายมันเป็นความเจ็บปวดเป็นเวทนาทางกาย พอเรานิ่งไปเรื่อยๆไม่เกาะ ลมหายใจละเอียดขึ้น เวทนาที่ละเอียดขึ้นเพราะไม่เกาะร่างแล้ว ร่างกายก็สบาย พอไม่เกาะความสบายก็กลายเป็นเวทนาที่นิ่งเข้าไปอีกละเอียดเข้าไปอีกเป็นความสุข ทั้งความสบายกายทั้งความสุขใจยังเป็นสิ่งปรุงแต่ง ยังปรุงแต่งอยู่ ก็ให้รู้ชัดในสภาวะนั้นว่าอ๋อนี่มันก็ยังเป็นสิ่งที่ปรุงแต่งอยู่ แล้วเราก็คลายการยึดติด เราไม่เกาะ ความเจ็บปวดที่ร่างแล้วมันปล่อยมันได้แสดงว่าเรามีอำนาจเหนือมัน ไม่เกาะที่ลมหายใจ เราก็มีอำนาจเหนือสภาวะนี้ ไม่เกาะที่ความสบายกาย ไม่เกาะแม้ความสบายใจ แสดงว่าจิตค่อยๆคลายการยึดติด กำลังของจิตก็มากขึ้น กำลังแห่งปัญญาที่สอดส่อง ก็ชัดเจนขึ้นก็เรียกว่ารู้ชัด พอเราปลดปล่อยไปตามลำดับ เราก็กำหนดรู้จิตข้างใน คราวนี้ลมหายใจมันละเอียดไปแล้ว บางครั้งเหมือนไม่มีลมหายใจความสบายกายก็คลายไปหมดแล้ว ความสบายใจนิ่งข้างในก็คลายไป บางครั้งมันนิ่งรู้อยู่ข้างใน เหมือนจะมารู้สึกตรงกลางอกมันเหมือน ก้มลงมาดูไม่ได้ ไม่ต้องมันรู้ดำรงอยู่ข้างใน มันแค่ระลึกอยู่ของมันไปเอง กลางหน้าอกบางครั้งมันจะรู้สึกเกิดดับปึ๊บปึ๊บเหมือนฟองน้ำที่แตกดับเบาๆหรือบางครั้งเราแค่นิ่งรู้อยู่ก็สังเกตตรงนี้ไว้ มันสงบอยู่ข้างใน ทำจิตให้ร่าเริง ให้ตั้งมั่นที่เราปลดปล่อยสิ่งต่างๆมาตามลำดับ แล้วก็นี้กำลังปลดเปลื้องจิตข้างใน เขาเรียกว่าลึกๆมันจะคุยขึ้นมา ที่อยู่ในสมองลึกๆมันเก็บไว้เขาเรียกอาสวะ มันคุยขึ้นมา เป็นสัญญาความทรงจำ เราสังเกตที่จิตก็ตามเห็นความไม่เที่ยงไปเนืองๆ เห็นความเปลี่ยนแปลงไปทุกขณะที่มันเกิดดับเกิดดับข้างใน เหมือนฟองน้ำที่แตกดับไปทุกขณะ ถ้ามันแรงขึ้นก็คล้ายๆหัวใจเต้น มันเป็นสภาพของสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่กำลังเกิดแล้วดับไป เห็นมันคลายแล้วมันดับไปทุกขณะ กิเลสต่างๆสัญญาต่างๆที่มันคุยขึ้นมา มันจะค่อยๆสลัดออกไป มันจะค่อยๆสลัดออกไป พอเราเห็นโทษของมันจริงๆแล้วว่าตัวพวกนี้เนี่ย มันเป็นโทษที่ไม่ควรยึดติดไว้ เหมือนเราจับงูมาถ้าเห็นว่าเป็นงูจริงๆปุ๊บเราก็โยนเลย แต่บางทีเราไม่เห็นเราไม่รู้ว่าคืออะไรเราเลยจับอยู่เพราะเห็นไม่ชัด ถ้าเราเห็นแล้วว่าความคิดความกังวลสัญญาพวกนี้มันเป็นโทษอยู่ มันมีความยึดติดอยู่ มันค่อยๆสลัดออกไป ไม่อาลัยอาวรณ์ในสิ่งเหล่านี้ เราเห็นคุณค่าของการตามรักษาจิตข้างใน ไปทุกๆขณะ นี่เขาเรียกว่า ปลดปล่อยภาระทั้งหลายออกไป ปลดปล่อยภาระทางใจออกไป พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า บุคคลทั้งหลาย เป็นผู้แบกของหนักพาไป การวางภาระหนักทั้งหลายเป็นความสุข พอเราวางภาระ ความเจ็บปวดทางกายไปแล้วนิ่งเข้าข้างใน วางความสบายกาย วางความสบายใจ วางการปรุงแต่งแม้ในลมหายใจ ไม่เกาะติด จิตมันละเอียดไปตามลำดับมันไม่เกาะที่ร่าง ไม่เกาะความสบายความนิ่ง ไม่เกาะลมหายใจ จิตมันเลยปลดปล่อยภาระมันเลยเข้าถึง อิสรภาพของตัวมันเอง มันบางทีเหมือนก็ไม่ใช่ความสุขแต่มันเป็นจากอิสรภาพ ที่ไม่มีภาระใดๆแต่พอมันถอยกลับเข้ามามาเจอลมหายใจ เจอความนิ่ง เจอความสบายกาย บางครั้งความคิดก็ลอยขึ้นมา มาเจอความเมื่อยของร่างกาย เราจะรู้สึกถึงภาระที่มันค่อยๆกลับมา ที่เรียกว่าขันธ์ห้าคือชีวิตเนี่ยมันเป็นภาระในตัวของมันเอง มันอาจจะปวดจะเมื่อยมันก็เรื่องของร่างนี้ ก็เห็นร่างนี้กำลังปวดเมื่อยอยู่ แต่เราจะเห็นชัดขึ้นทั้งที่ปกติเราก็ปวดเมื่อยก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาปกติ แต่พอเราปลดปล่อยภาระออกไปแล้ว คราวนี้พอเรามาเจอความปวดเมื่อยเนี่ยเราจะเห็นชัดว่า มันเป็นภาระ เพราะเรากำลังพบอิสรภาพทางจิตข้างใน ที่ชัดเจนขึ้น พอเราเห็นอย่างนี้ เราก็เรียนรู้ในการเข้าเรียนรู้ในการออก สังเกตข้างในไปเนืองๆไปทุกๆขณะ ความคุ้นเคย ที่หงุดหงิดน้อยใจเสียใจ เราก็เห็นสภาพนั้นอยู่ ที่มันแอบเข้ามาเวลาสุขใจก็แอบดีใจ ทุกข์ใจ ก็แอบเคือง เฉยๆอยู่ก็แอบกลัว ไอ้ตัวที่มันแอบเนียนเข้ามาเนี่ยปกติเราจะพูดออกมาเลย มันกลายเป็นตัวเราเองไปเลย แต่พอเรานิ่งรู้สึกอยู่ข้างใน ที่จิตข้างใน ร่างก็รู้สึกของเราไปเบาๆเราจะเห็นตัวนี้ชัดขึ้น แรกๆอาจจะพูดไป แต่ตอนหลังเราจะเห็นมันพูดแล้ว เราจะเห็นมันพูดที่ เบื่อ รำคาญหงุดหงิด ในความรู้สึกที่มันมีแอบเข้ามาตัวนี้ พอเราเห็นชัดๆเจนมาแล้วว่าอ๋อนี่มันเป็นตัวที่แอบเข้ามา มันเป็นความคิดที่ละเอียดเป็นกิเลสตัวละเอียด เป็นภัยเวรที่แอบซ่อนอยู่ พอเห็นโทษชัดเจนมันเลยคลายการยึดติด ทั้งๆที่มันมีอยู่แต่มีอยู่อย่างไม่ใช่ของเรา เหมือนของที่ยืมมา ถึงจะอยู่กับเราเราก็รู้ว่าเป็นของที่ยืมมาเดี๋ยวก็ต้องคืนไป เหมือนรถที่เช่ามา เรารู้ว่าเป็นรถเช่ามาเดี๋ยวก็ต้องคืนไป ถึงจะใช้อยู่นานแค่ไหน แต่เราก็รู้ว่าเป็นรถเช่าก็ต้องคืนไปอยู่ดี เช่นเดียวกัน ความคิดกังวลต่างๆ สภาพร่างกายต่างๆ ความคิดในเรื่องทั้งหลาย มันก็เหมือนของที่ยืมเข้ามา เดี๋ยวก็ต้องคืนไป เพียงแต่เราไม่หวงมันไว้ รู้จักมันตามจริงว่ามันเป็นแค่ของยืม เดี๋ยวต้องคืน แต่เราใช้ประโยชน์ให้เกิดสูงสุด เราใช้ร่างนี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดเพราะฝึกจิต เราอาศัยร่างนี้รู้สึกที่จิตข้างใน รู้สึกที่ร่างไปเบาๆ เรารู้สึกปวดเมื่อย เราก็เรียนรู้จักว่ามันคือภาระแห่งร่างนี้ ให้รู้สึกถึงความเบื่อหน่ายและเป็นภาระของร่างนี้ อย่าเอาภาระนี้มาเป็นของเรา เราเห็นคนที่ชกมวยกัน คนเชียร์เชียร์ซ้ายเชียร์ขวา คนเชียร์มวยไม่ได้เก่งกว่านักชกมวย แต่เขาสามารถเชียร์และบอกนักชกมวยว่าให้ชกซ้ายชกขวา ทำไมเขาทำอย่างนั้นได้ เพราะเขาแยกตัวออกมา เขาไม่ได้ไปชกกันเอง พอแยกออกมาก็เลยเห็นชัดเจน เรื่องราวของชาวบ้าน เรื่องคนนู้นคนนี้ ทำไมเราสามารถแก้ปัญหาได้ง่าย เพราะเป็นเรื่องของชาวบ้าน เราอยู่วงนอกก็เลยเห็นชัดเจน เราเลยแก้ปัญหาต่างๆได้ง่ายขึ้น สภากาแฟ การเมืองทั้งหลาย เราก็ไม่ได้เก่งกว่าเขา แต่ทำไมเราพูด เขาพูดแก้ปัญหาต่างๆได้ชัดเจนขึ้น เขาก็อยู่วงนอก เราเห็นอย่างนี้แล้ว เช่นเดียวกันร่างกายนี้ พระพุทธองค์ให้ตามรักษาจิต เพื่ออะไร เพื่อถอยออกมาจากร่างกายนี้ ออกมาอยู่วงนอกซะ มันเลยเห็นร่างนี้ชัดเจนขึ้น เห็นสุข เห็นทุกข์ เห็นความรู้สึกเฉยๆ แยกออกมา เห็นความทรงจำ แยกออกมา ความปรุงแต่ง แยกออกมา แม้แต่การรับรู้ดูฟัง ในการมองการฟังในการคิดต่างๆ มันก็แยกออกมา แยกออกมาพอเรารักษาจิตมันเลยเห็นสิ่งต่างๆเหล่านี้ชัดเจน ชัดไปเอง ไม่ได้พยายามจะเห็นให้ชัด แต่มันชัดไปเอง มันถอนความรู้สึกเป็นเราออกไป ให้เห็นถึงเหตุ ที่เชื่อมโยงในการเกิดของสิ่งต่างๆ ให้เห็นว่าสิ่งต่างๆไม่ได้เกิดมาลอยๆอาศัยเหตุเกิดขึ้น เดี๋ยวมันก็ดับไปเป็นธรรมดา มันเป็นแค่สิ่งใดสิ่งหนึ่งที่กำลังเกิดแล้วดับไปเป็นธรรมดา ที่กลุ้มอยู่เพราะพยายามจะไปดับมัน ที่กลุ้มอยู่เพราะเข้าใจผิดนึกว่าความกลุ้มนั้นมันเป็นตัวเราเอง นึกว่าเราสงบ นึกว่าเราไม่สงบ พยายามจะแก้ไขแก้ปัญหาตัวเอง พยายามจะปรับปรุงตัวเอง มันเลยเป็นเรื่องที่ไม่มีวันจบ พระพุทธองค์สอนให้รักษาจิตให้เห็นว่าสิ่งทั้งหลายที่มันกำลังเกิดขึ้น บังคับมันไม่ได้ เราดูแลร่างได้แต่บังคับไม่ได้ ดูแลชีวิตได้แต่บังคับชีวิต ตลอดไปไม่ได้ เพราะมันไม่ใช่ตัวเรา ถ้ามันเป็นตัวเราเราก็ต้องสั่งได้ อย่าแก่อย่าเจ็บอย่าตาย อย่าคิด อย่าเจ็บปวด แต่เพราะมันไม่ใช่ตัวเราเราเลยบังคับมันไม่ได้ เพียงแต่ดูแลไปตามเหตุ ที่เหมาะสมเท่านั้น พอเห็นอย่างนี้ จิตมันเลยคลายการยึดติด ร่างนี้เราก็ดูแลใช้งานไปเหมือนรถเช่าที่เราเช่าใช้งานไปเรื่อยๆเราสั่งไม่ให้รถ ดีตลอดสั่งไม่ได้แต่ดูแลรถได้ถ่ายน้ำมันเครื่องเติมน้ำมันได้ แต่บังคับให้มันดีตลอดไม่ได้ เพราะมันไม่ใช่ของเรา ร่างนี้ก็เช่นกัน บังคับร่างให้แข็งแรงตลอดไม่ได้ ให้นอนหลับตลอดอย่างดีก็ไม่ได้แต่ดูแลได้ ครอบครัว ชุมชนสังคมประเทศชาติก็เช่นเดียวกัน บังคับไม่ได้ แต่ดูแลซึ่งกันและกันได้ พอเรารักษาจิต เราก็ชื่อว่ารักษาครอบครัว ชื่อว่ารักษาชุมชนสังคมประเทศชาติและโลกใบนี้ เพราะต่างคนต่างก็มีความสุขแล้วมาเจอกัน ถึงแยกกันก็ยังมีความสุขด้วยตัวของตัวเอง นี่เรียกว่าประโยชน์ตนประโยชน์ผู้อื่นสำเร็จด้วยความไม่ประมาท ตัวเราจะก้มจะเอนก็ไม่ต้องกังวล จะขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวก็ทำไปสบายๆนุ่มนวล เราไม่ได้มานั่งสงบ เราแค่รู้สึกอยู่ แล้วก็เห็นสภาพที่มันกำลังเกิดขึ้นตามจริง ร่างกายนี้ มันขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวของมันไปเอง ลมหายใจร่างนี้มันก็หายใจไปเอง เราก็สังเกตที่จิตข้างใน มันก็กระทบที่จิตข้างใน ถึงเคลื่อนไหวมันก็สะเทือนเข้าที่จิตข้างใน เหมือนใยแมงมุม แมงมุมมันก็รับกระแสสะเทือนทั้งหมดเข้าที่กลางใย มันจะเดินไปตรงไหนมันก็ไม่ติดใยของมันเอง เช่นเดียวกัน เราจะรับเรื่องราวทั้งหมด มันสะเทือนเข้ามาที่จิตข้างใน แต่เราจะทำอะไรเราก็ไม่ติดในกระแสนั้นทั้งหมด เราสังเกตข้างในไปเนืองๆ สังเกตไปทุกขณะ พอจิตมันมีกำลังเต็มที่ที่สุดพอมันปลดปล่อยพัฒนาการมันก็หลุดพ้นออกมา พอจิตมันหลุดพ้นแยกออกมา ร่างนี้อาจจะเดินอยู่ อาจจะเคลื่อนไหวอยู่ แต่จิตมันก็แยกออกมา พอจิตแยกออกมามันก็เห็นร่างนี้กำลังเคลื่อนไหวกำลังเดิน แต่ในร่างที่เคลื่อนไหว มันจะเห็นสภาวะที่เกิดดับ แม้ในร่างนั้น มันอยู่ในฐานทั้งสี่ แต่สิ่งสำคัญคือมันเป็นสภาวะที่เกิดดับ ญาณมันจะบอกจิตของมันเอง อย่างเช่นมันบอกว่าไม่ใช่ตัวเรา จิตมันก็ยังเห็นร่างนี้แหละ แต่มันยังไม่กระจ่างถึงมันแยกแต่มันไม่กระจ่าง พอบอกว่าไม่ใช่ตัวเราพอญาณมันบอกออกมาเอง จิตมันก็เริ่มเห็นไปที่ร่างนั้น ในร่างนั้นมันเห็นสภาวะที่เกิดดับอยู่ มันเห็นทั้งร่างที่เคลื่อนไหว เห็นสภาวะที่เกิดดับข้างใน ปัญญามันก็รู้ชัดไปที่ร่าง รู้ชัดไปที่สภาวะ ที่เกิดดับข้างใน มันก็เพียงแต่เห็นอยู่ รู้ชัดอยู่ แต่มันหาตัวเองไม่เจอในสภาวะที่เกิดดับครั้งนั้น นี่เรียกว่าจากรู้มันกลายเป็นรู้ชัด จากเห็นก็มารู้ จากรู้ก็รู้ชัด รู้ชัดในสิ่งที่เห็น คือมันเกิดดับ แต่มันแยกไม่ได้ดูในร่างแล้วมันออกมานอกร่างมันแยก พอมันเกิดดับเกิดดับแล้วมันหาตัวเองไม่เจอในสภาวะเกิดดับนั้น มันรู้ชัดและเห็นชัด จนมันหมดข้อสงสัย มันหาตัวเราเองไม่เจอมันจึงเป็นสุญญตา มันว่างจากอวิชชาในขณะนั้น เพราะมันเห็นแต่ความไม่เที่ยง เห็นแต่ทุกข์ที่เกิดขึ้นแล้วดับไป เห็นแต่สิ่งที่ไม่ใช่ตัวเรา มันหาตัวเราไม่เจอ ในทุกๆขณะ พอข้างในมันชัดเจนจนแจ่มแจ้ง สภาวะมันจะแทงตลอด คือมันจะแล่นไปในขณะนั้น พอมันแล่นไปวึบ แล่นไปอย่างหมดข้อสงสัย ไม่มีสงสัยอะไรในสภาวะของจิตที่มันกระจ่าง ในญาณปัญญานั้น นี่เขาเรียกว่าแทงตลอด เราสังเกตข้างในไปเนืองๆไปทุกๆขณะ เมื่อเราขณะที่เราสังเกตอยู่ เริ่มเมื่อเรากลับเข้ามาข้างใน เราก็น้อมตรวจสอบสภาวะธรรมนั้น มีสิ่งใดเราเคยล่วงเกินพ่อแม่ผู้มีพระคุณทั้งหลายไป ด้วยกายวาจาใจทั้งต่อหน้าหรือลับหลัง จะรู้หรือไม่รู้ก็ดี ก็ขออโหสิงดโทษด้วย เราเคยล่วงเกินใครไปหรือใครเคยล่วงเกินเราไป ด้วยความคิดคำพูดหรือการกระทำใดๆจะตั้งใจหรือไม่ได้ตั้งใจจะรู้หรือไม่รู้ก็ดี อโหสิต่อกัน เราน้อมบูชาพระพุทธเจ้าด้วยการปฏิบัติ บูชาด้วยการบูชาอันสูงสุด ปลดปล่อยภัยเวรทั้งหลายออกไป ไม่มีเวรกับใครในที่ไหนๆเราแผ่เมตตาอันปราศจากภัยเวรไปทั้งสิบทิศไม่มีประมาณ ให้ทุกคนมีความสุข ให้มีความสุข ภายในก็สงบไปเรื่อยๆจิตภายในก็ปล่อยวางไปเรื่อยๆ ก่อนจะออกจากการนั่งทุกครั้งเวลาใครเรียกอะไรก็ตามเราไม่ต้องรีบลืมตา เรานิ่งอยู่ภายใน เวลามีคนมาเรียกเราเราตั้งจิตกลางหน้าอกว่ากลับเบาๆ เราตั้งจิตกลางหน้าอกว่ากลับเบาๆ เรานิ่งอยู่ข้างในลึกๆไม่เกาะร่าง ไม่เกาะความคิดเกาะความรู้สึกสบาย เราก็ค่อยถอยกลับมาช้าๆ กลับมารู้สึกที่ร่างเบาๆลมหายใจมันก็รู้สึกไปเองของมันเบาๆ ความรู้สึกจะสบายจะนิ่งก็รู้สึกอยู่ มันจะมีความคิดอะไรลอยขึ้นมาก็มีของมันไปอยู่ รู้สึกความเมื่อยปวดที่ร่างกายก็มีของมันไปอยู่ มันเป็นภาระของร่างนี้ของมัน ก็เห็นร่างนี้ และสภาวะทั้งหลาย มีของมันอยู่ เหมือนเราดำใต้น้ำลึกๆค่อยๆลอยสุดสู่ผิวน้ำช้าๆค่อยๆสูดหายใจยาวๆขึ้นที่สมองเบาๆค้างนิดนึง ผ่อนความรู้สึกลงมาเบาๆคลายลงมาช้าๆที่จิตแผ่ไปทั่วร่างเบาๆให้มีความสุข สูดหายใจยาวๆอีกครั้งหนึ่งขึ้นที่สมองเบาๆค้างนิดนึงเบาๆค่อยๆผ่อนความรู้สึกเบาๆช้าๆจากศีรษะ คลายลงมาที่จิต แผ่ไปที่มือที่ขาเบาๆมันก็วืบเบาๆช้าๆสูดหายใจอีกครั้งหนึ่งด้วยความสดชื่นเบาๆขึ้นที่สมองเบาๆ ค่อยๆผ่อนลงมาช้าๆที่จิตข้างในนึกถึงชื่อนามสกุลเราเองให้มีความสุข ได้สร้างกุศลโดยสะดวก ค่อยๆผ่อนลงมาเบาๆสบายๆแล้วค่อยๆลืมตาเบาๆช้าๆตาทอดต่ำไว้ แล้วเราก็สังเกตที่จิตไปเบาๆร่างก็สังเกตไปเบาๆสบายๆศีรษะที่ตึงก็คลายลงเบาๆแล้วค่อยๆปรับสายตาให้สูงขึ้นช้าๆไม่รีบ พอเราลืมตาเบาๆตาเรามองไปไกลๆแต่ข้างในเรารู้สึกที่จิตไว้ เราไม่ไปกระโจนในความคิด ไม่ไปเกาะติดที่ร่างเราแค่รู้สึกไปเบาๆ สูดหายใจยาวๆอีกครั้งหนึ่งทั้งที่เราลืมตาเบาๆขึ้นที่สมองเบาๆช้าๆแล้วค่อยๆผ่อนคลายลงมาเบาๆสบายๆสัก สองสาม ครั้ง แล้วเราค่อยๆลืมตาเบาๆช้าๆไม่รีบ แต่ถึงพระอาจารย์จะบอกให้ลืมตาก็อย่ารีบนะ เราดูความเหมาะสมของตัวเราเองไม่ต้องรีบ เพราะบางทีข้างในเรานิ่งอยู่ไม่ต้องรีบทำไปสบายๆ ก็ขออนุโมทนาพวกเราทุกๆคน มาสร้างกุศลบุญบารมีร่วมกันในการนี้ให้ทุกคนมีปัญญาดวงตาสว่างแจ้งในธรรม พ้นทุกข์พบสุขที่แท้จริงด้วยคุณแห่งพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์จากจิตที่ฝึกดีแล้วเทอญ มาสวดมนต์ถวายเป็นพระราชกุศลและเป็นสิริมงคลแก่พวกเราไปพร้อมๆกัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ เจริญในธรรมโชคดีพระธรรมนำทางทุกๆคน